ฝากอีกหนึ่งช่องทางพี่ด้วยนะครับ ก็จะเป็น Facebook Fanpage พี่เอกนะครับผมก็จะเป็น DinoYim เลยนะ ซึ่งแฟนเพจพี่เนี่ยก็จะมีรับ AFK แบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Anime Fighter Anime Adventure นะครับ แล้วก็ All Star แล้วก็มีแบบอื่นๆนะครับ น้องทักเข้ามาสอบถามพี่ได้เลยนะครับผม แล้วแฟนเพจนี้เนี่ยก็จะมีพูดคุยหรืออัปเดตข่าวสารต่างๆนานานะ ซึ่งช่วงหลังๆมาอาจจะไม่ได้ลงถี่เหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ก็ยังสามารถกดติดตามพี่ได้นะ พี่อยากให้มันแบบถึง 10,000 sub สักทีนะตรงนี้นะครับผม ก็จะขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับผม ก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะปักไว้ให้ตรงใต้ลิงก์ description นะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในแบบ Anime Dimension เนาะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตเนาะที่มีเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอัปเดตช้านิดนึงนะครับผมเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าอัปเดตนี้มันไม่ใช่อัปเดตที่เป็นรู้สึกแบบใหญ่มากมายนะครับเป็นอัปเดตที่แบบเหมือนเป็นการ อัปเดตผ่านเฉยๆนะครับผมซึ่งต้องบอกอย่างนี้เนาะเพราะว่ามีตัวละครอย่าง Obito จากเรื่องนารูโตะเข้ามาเนี่ยแล้วมันไม่ได้เป็นกระแสในช่วงเนี้ยนะครับผมพี่ก็เลยคิดว่ามัน เป็นแบบเหมือนอัปเดตผ่านนะครับผมก็คืออัปเดตอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะส่วนตัวที่ลองมองแหละแต่ก็มีการแก้ปัญหาจุดต่างๆ มากมายนะครับผมซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะแจกโค้ดนะครับตรงปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็โค้ดใหม่นะครับที่น้องๆควรจะเติมเลยไม่ควรพลาดนะครับนั่นก็คือโค้ดนี้นั่นเองนะครับผมก็ลองไปกดใช้งานกันดูได้นะครับผมส่วนโค้ดที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวพี่จะปักไว้ให้ตรงหมดนะนี่ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับตรงคอมเมนต์เนาะ ต่อมานะครับอัปเดตเนาะได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าอูซุยนะครับจะถูกเอาออกวันที่ 19 นะครับผมเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเขาก็พูดถึง อัปเดตที่มี raid ใหม่เข้ามาอย่าง Obito นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเขาก็พูดถึง Battle Pass นะครับซีซั่น2นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะพูดถึงเรื่องด่านใหม่นะครับของสลามนั่นเองนะครับจะมีโหมดเป็น Nightmare ออกมาแล้วนะก็คือเพิ่มเลเวลจาก 106 นะครับเป็น 113 แล้วนั่นเองนะครับผมต่อมาครับตัวละครใหม่นะครับที่มีเข้ามา 2 ตัวนั่นก็คือ Obito นะครับจาก raid เนาะแล้วก็ตัว นักบวชหญิงนะครับในชุดรูปมิโกะละกันพี่ขอเราเรียกมิโกะเนาะแต่ถ้าแปลตรงตัวตรงนี้มันจะเป็นแบบพวกศาลเจ้านะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่ามิโกะตัวนี้นะครับหรือเจ้าหญิงไม่ใช่สิไม่ใช่เจ้าหญิงนักบวชหญิงเนี่ย มาอยู่ในรูปแบบ Battle Pass Season 2นั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนครับบังคับเติมนะสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับชุด costume ทั้งหมด 7 ชุดนะครับที่มีเข้ามาก็จะอยู่ในธีมศาลเจ้าทั้งหลายนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับพูดถึงตัวละครที่มี awake เข้ามานะครับอย่างริมูรุเทมเพสนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะยังเป็นเวอร์ชั่นในริมูรุที่ใช้เพชรซื้อนะตัวนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ New Raid เนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ มองผ่านๆแล้วเหมือนจะไม่ได้มีอะไรนะครับนั่นก็คือ remove time challenge ออกนะครับจาก quest รายวัน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงนะว่ามันคืออะไรนะครับก็คือใครเล่น quest รายวันอยู่แล้วนะก็จะไม่มีไอโหมดที่แบบให้เราไปอยู่ใน time challenge ตรงเนี้ยนะครับ โหมดแล้วเนี่ย time challenge ที่ไปอยู่ในห้องเนี่ยนะครับแล้วก็ฟาร์มให้ครบ200ตัวนะครับซึ่งมันเสียเวลาเนาะต้องอยู่ในห้องนั้นนะถึง8นาทีนะครับซึ่ง พอเอานี้ออกปุ๊บการเล่น quest รายวันเนี่ยมันจะจบง่ายขึ้นเร็วมากๆนี่นะครับผมซึ่งพี่ก็ดีใจนะที่เกมเห็นปัญหาตรงนี้ที่คนแบบไม่ชอบนะครับ จนเขาเอาออกไปนะครับผมแต่ก็นานแล้วล่ะนะครับคนบ่นมานานแล้วแต่ก็เอาออกมาสักทีเนาะก็ถือว่าดีนะครับผมต่อมานะครับเรามาไล่ดูตัวละครดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับสำหรับ raid นะครับ Obito เนาะที่มีเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีตัวละครเจ้า Obito นะครับอยู่ในราคา 3,600 โทเค็นนั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเห็นนะครับว่าจะมี skill แบบไว้ buff ตัวเองเนี่ย มีแค่ skill 4 skill เดียวนะครับซึ่งมันเป็นการ buff เพิ่มระยะในการตีนะและแน่นอนครับว่าใน patch ปัจจุบันอย่างเงี้ยถ้าเป็นตัวละครที่ไม่มี boost ตัวเองหรือไม่มี buff ตัวเองเนี่ย แน่นอนมันกากครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นแนวนั้นเนาะซึ่งมันควรมี buff ที่เพิ่ม damage หรืออะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่ถ้าแบบเพิ่มระยะแปลว่า ต้องมั่นใจใน skill ตัวเองมากถึงว่าจะดีใช่ไหมแต่พี่ลองเล่นละก็ไม่ได้ถึงกับขั้นนั้นนะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงนะครับ ออฟสำหรับเจ้าของ Obito นะครับผมก็ง่ายๆครับ เพิ่มโอกาส critical นะครับแล้วก็เมื่อหลอดเต็มเนี่ยจะลด cooldown skill นะครับตามเลเวลของเรานั่นเองนะครับผมก็แค่นั้นถามหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าเฮ้ยพี่มันดีกว่าคุรุมิไหมนะครับพูดเลยว่าคุรุมิต่างกับตัวนี้เยอะครับเพราะว่าคุรุมิเนี่ยก็คือตี6ทีลดเวลาตี6ทีลดเวลาใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันคือเต็มหลอดแล้วลดเวลาเป็นจำนวนครั้งเดียวเนาะซึ่งการที่เราจะเก็บหลอดแต่ละรอบในปัจจุบันเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่าใช้เวลานานเนาะยังไงคุรุมิก็ดีกว่านะครับผม โดยรวมนะที่เท่าที่พี่แบบมองแล้วคนอื่นมองก็น่าจะ มองคล้ายๆกันนะเพราะว่ามีสไตล์ตัวแบบนี้ออกมาเยอะแล้วนะครับแต่มันก็ยังสู้คุรุมิไม่ได้อยู่ดีนะครับผมต่อมาครับเป็นประดับเนาะก็จะบวกโอกาส critical เนี่ยครับผม แล้วก็จะมีชุด costume นะครับ แล้วก็ จะมีการ์ดเนาะก็จะเป็นการ์ดนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันที่19อูซุยจะไปแล้วนะครับผมก็รีบๆเก็บกันละกันนะครับ ต่อมานะครับก็พูดถึง Battle Pass ละกันนะครับผมBattle Pass นะครับในปัจจุบันเนาะก็จะมีเหมือนเดิมครับ Level 30 นะครับผมซึ่งพี่แนะนำเนี่ยครับว่าไม่ต้องรีบเติมซื้อ Battle Pass นี้มากนักถ้าจะซื้อก็ให้แนะนำว่าซื้อแค่799นะครับแล้วฟาร์มจนเพิ่ม30นะครับไม่ต้องรีบถึงกับแบบโหเติมแบบพี่เลยนะเพราะว่าพี่ทำ YouTube เนาะพี่ก็เลยต้องเติมนะครับผมแบบนี้ซึ่งมันค่อนข้างแบบ 4,000R ในปัจจุบันอ่ะมันค่อนข้างแพงนะครับผมมันไม่ได้ถูกเลยนะครับแต่ถ้าเติมยัง799อะไรเงี้ยยังโอเคและน่าเติมอยู่นะครับซึ่งของในนี้นะครับที่มีสำคัญสำคัญนะครับทั้งหมดอยู่4อย่างนะครับผมก็จะมี skin นะครับซองจิงวูนะครับ1อันนะครับผม skin ของ เจ้านักบวชหญิงนะครับ1อันนะครับแล้วก็ตัวละครนักบวชหญิงอีก1อันนะครับผมแล้วก็จะมีแผ่นป้ายนั่นเองครับอีก1อันนะครับส่วนหิน Awake นะครับในปัจจุบันเนี่ยสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาซื้อ Battle Pass แหละเหมือนเมื่อก่อนหรือฟาร์ม quest แหละเราสามารถเติมซื้อได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเนาะนี่ครับผมก็สามารถซื้อได้ในราคานี้เลยนะครับซึ่งเอาละส่วนตัวเนี่ยมองแล้วก็คิดว่ามันมาตอนนี้มันช้ามากเลยนะซึ่งมันมาใน patch ที่รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยสามารถหาหิน Awake เองได้แบบง่ายๆแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเติมแล้วนั่นเองนะครับผมไม่ต้องเติมซื้อแบบ1,000 R เพื่อเอา500เพชรละเพราะว่าดวงพี่ดิพี่เติม Battle Pass ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมีอยู่พันกว่าแล้วและไหน quest ที่เป็น quest speed raid ยังไงเราก็ได้รับอยู่แล้วทีละ125และไหนจะมีอีเวนต์นี้อีกนะครับผมที่เอาไว้สุ่มเนี่ยโอกาสออกมันเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับหิน Awake เพราะว่าเหลืออีกตั้ง40วันอ่ะเกือบ40วันอ่ะยังไงมันก็ต้องได้ เกือบ 400-500 อ่ะนะครับผมยังไงมันก็เยอะครับยังไงมันก็คุ้มนะครับผม ซึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็รีบๆฟาร์มกันไว้แล้วกันนะเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่า patch หน้าเนี่ยจะมีตัวละคร Awake เพิ่มเข้ามาเยอะไหมนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันรู้สึกว่ามีใหญ่อะไรเลยเนาะแต่ก็แน่นอนครับว่ามันเป็นการเพิ่มการ์ดเข้ามาแบบเหมือนอัปเกรดเวลการ์ดขึ้นมาจาก106เป็น113อ่ะก็พี่ก็เหมือนเดิมครับพี่ก็ใช้สูตรเดิมก็คือใช้หิน token up แค่นั้นจบนะครับผมพี่ไม่มีการ์ดใหม่ที่ดีๆอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า ในอนาคตเนี่ยจะมีการทำเรื่องของ passive รองไหมแต่ตอนนี้ยังไม่มีแววนะเพราะว่าทางเกมเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบไม่เอาเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะแล้วก็ต่อมานะครับเรามาดูเจ้าริมูรุดีกว่านะครับว่า Awake แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมซึ่ง stat ในการ Awake เนี่ยก็แน่นอนครับบวก speed Attack นะครับผมแล้วก็ Critical นะครับ45 วินาทีแน่นอนครับมันดูว่าเยอะมากแต่อย่าลืมนะครับว่าอันเนี้ยมันใช้กับริโมรุในเวอร์ชัน 1,600 gem นะครับผมมันไม่ได้ดีอะ <laughs> ส่วนตัวแล้วไม่มีใครใช้แล้วนะครับในปัจจุบัน ตัวละครที่เป็นตัวละครเพชร 1,600 อะ แต่คนเราเนี่ยก็ยังอาจจะมีใช้บ้าง ในบางโอกาสเช่นตัวละครแอซิดนะครับผมซึ่งตัวละครแอซิดเนี่ยเขาก็จะบวก damage ถึง 12% นะครับอยู่กับเรา 15 วินาทีแน่นอนครับมันคล้ายกับเจ้ารูฟี่หมวกฟางเวอร์ชัน Awake เหมือนกันนะครับผมเกียร์5ของเขาก็บวกเหมือนกันครับเป็น 15% ต่างกันแค่ 3% ครับพี่คิดว่าเห็นผลไม่ได้มากไม่ได้น้อยกันสักเท่าไหร่แต่การ ใช้วัตถุดิบต่างๆเนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะอันนี้ก็เป็นการทางเลือกตัดสินใจแล้วกันนะครับผมอันนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะไปเขาเรียกว่าไงรีวิวคร่าวๆของ skill ทั้งหมดดีกว่านะครับที่มีเพิ่มเข้ามานะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าทั้งหมด3ตัวเนาะก็จะมี Obito นะครับผม นักบวชหญิงแล้วก็ริโมรุ Awake แค่นั้นเองนะครับ โอเคเราเข้ามาแล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวพอรีวิวตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่จะตัดไปช่วงที่รีวิว costume นะครับผมต่างๆนานาแล้วก็ประดับของไอ้เจ้า Obito นะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารีวิว skill ดีกว่าสำหรับเจ้า Obito นะครับ skill หนึ่งครับผมนี่ปึ๊บถ้ามองผ่านๆเนี่ยจะไม่ได้รู้เนาะว่า skill หนึ่งมีอะไรนะครับผมแต่ถ้าเราเอามาใช้กับ unit นะครับนี่จะเห็นเนาะว่ามันจะเป็นการสลับที่แต่มันก็ยังวนอยู่ในที่เดิม ซึ่งตรงเนี้ยหลายคนมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เหมือนสลับที่ใช่ไหมแต่เวลาไปเล่นจริงครับผมจะเจอปัญหาคือมอนเนี่ยมันวิ่งใช่ไหมแต่ถ้าเราอย่างเงี้ยปุ๊บ เห็นไหม จริงๆอ่ะมันจะลากมาอยู่ในจุดเดียวกันไว้หรือใกล้เคียงกันมากๆมันเป็น skill ที่เหมือนรวบมอนนะครับผมอันนี้พี่ลองเล่นแล้วนะก็คือถือว่าโอเคนะสำหรับ skill นี้แต่วงเนี่ยค่อนข้างแคบครับส่วนตัวนะมองที่ว่าแคบและ damage เนี่ยไม่ได้แรงเหมือนเป็น skill ลากรวมอ่ะแล้วก็ cooldown อาจจะนานไปนิดนึงพี่คิดว่ามันสัก3วิน่าจะโอเคนะสำหรับตัวนี้นะครับผมต่อมาครับ skill 2 skill 2เนี่ยอันนี้ว้าวมากนะครับสำหรับตัวในเกมในปัจจุบันนะซึ่งก็กดปุ๊บนี่จะเป็นแบบยิงพลังไปข้างหน้าครับปกติของเรานะครับเวลาเราเล่นใช่ไหมเวลามันยิงปุ๊บนะครับเราจะไม่ค่อยมีแบบเหมือนไล่ skill ละถ้าพลาดก็คือพลาดเนาะแต่ตัวนี้ไม่ครับเนี่ยพลาดปุ๊บเราหมุนครับ เห็นไหมซึ่งมันจะเป็นความแตกต่างของ ตัวอื่นๆซึ่งภายในเกมเนี้ยปัจจุบันยังไม่ค่อยมี skill แนวนี้เท่าไหร่ที่แบบ เข้าใจปะ คือปกติอะเราปล่อยไปปุ๊บอะเราหมุนไปเงี้ยมันก็ไม่ได้ไปเนาะเหมือนเป็นการโยน skill ทิ้งโยน skill ทิ้งแต่เนี้ยมันครับมันจะทำตามฮิตตามเราที่เราลากครับผมซึ่งมันดีมากๆสำหรับในการที่เรา skill พลาดหรือกดผิดหรือเรา skill แล้วมอนมันหลบอะไรประมาณนี้นะครับ skill เนี้ยจะเป็น skill ที่ใช้ได้บ่อยมากและวงค่อนข้างกว้างนะครับถ้าเรายืนตรงเนี้ยนะครับผมกดเห็นไหมจะเห็นนะครับว่ามันต่างกัน2กระเบื้องนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ยังโดนนะแล้วถ้าเป็น3กระเบื้องล่ะโดนไหมหันตรงๆก็อาจจะไม่โดนละนะครับผม ก็ขยับมาหน่อยนึง ต้องประมาณ2กระเบื้องอันนี้ถ้าเล่นเราจะมองดูและรู้เองนะครับผมต่อมาครับ skill 3ครับผมนี่ skill 3เนี่ยต้องบอกว่าแทบจะเป็น skill damage ของ Obito ตัวนี้เลยนะครับผมเท่าที่พี่ลองเล่นนะซึ่ง skill เนี้ยนะครับกดปุ๊บไล่เลยนะครับผมแล้วก็ทำ damage ค่อนข้างแรงนะครับแต่เรายังต้องลุ้นอยู่นะครับว่ามันจะติดคีหรือไม่ติดคีและ skill นี้นะครับมันไม่ได้เป็น skill ทั้งวงอย่างนี้นะครับผมเป็นวงกลมหมดเลยนะแต่มันเป็น skill แบบ4มุมอะนะครับน้องก็ต้องเล็งดีๆนะถ้าอยู่เงี้ยเห็นไหม เห็นไหมว่ามันไม่โดนละ skill นะครับผมแต่ถ้าน้องก็เถิบไปอีกหน่อย เห็นไหมซึ่งน้องต้อง balance skill 3เนี่ยดีๆมากๆเลยนะถึงจะโดนนะครับพี่เล่นแรกๆเนี่ยไม่ชินเลยครับ skill ยังไงก็ skill แบบเอ้าเชี่ยกูคิดว่า skill ทั้งวง มันไม่ใช่นี่หว่ามันเป็น skill แบบเป็นเหมือน กากบาท ก็คือต้องเล็งดีๆนะ skill นี้นะครับผมอันนี้ก็เป็น skill damage หนักของเจ้า Obito เลยนะครับแล้วไล่เร็วมากๆแต่ cooldown อาจจะประมาณสัก10กว่าวินะครับผมต่อมาครับ skill ultimate นะครับซึ่ง skill นี้กดแล้วรู้สึกว่าเจอปัญหาก็คือ ถ้า เขาเรียกว่าไงถ้าไม่โดนแล้วเนี่ยคือยาวเลยนะ skill นี้เพราะว่ามีการยืนไล่เนี่ยค่อนข้างนานนะครับกดไปปุ๊บ จะเห็นนะครับว่า damage หมดแล้วนะครับObito ยังยืนนิ่งอยู่นะครับซึ่ง skill ของตัวเนี้ยคล้ายๆซองจิงวูครับในการไล่เนาะก็คือแบบเหมือนเอาซองจิงวูผสมกับเจ้า เอสเปอร์ประมาณนี้คล้ายๆ skill นะแต่จะมี buff ที่เพิ่มดาบให้มันยาวขึ้นซึ่งส่วนตัวมองแล้วก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเจ้า Obito ถ้าเราไม่ได้ใส่ cooldown น่าจะโอเคนะสำหรับตัวนี้นะเพราะว่าปุ๊บเงี้ยใช่ไหม ล่างมารวมจุ๊บจุ๊บจุ๊บเสร็จแล้วแดกเข้าไปตีประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมพี่รู้สึกค่อนข้างเสียเวลาในการยืนไล่แล้วก็ของเนี่ยแบบเสกออกมาแล้ว ดาบเสกมาแล้วมันกินเวลาไปแล้วนะครับผม ซึ่ง Obito ตัวเนี้ยเล่นสาย cooldown น่าจะไม่ work มั้งอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าถ้าเล่นสาย cooldown เร็วมากๆอ่ะ เหมือน buff ตรงเนี้ยจะไม่ได้ใช้เลยนะครับผมก็คือง่ายๆก็กดแต่ skill อะ แล้ว buff เพิ่มดาบยาวจะเพิ่มมาทำไมจริงไหมแล้วไหน skill ทุก skill ของเขาเนี่ยไม่ได้มีการแบบให้ตัวเองได้ยืนเลยนะครับผมซึ่งอันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงทำ Obito ออกมาแบบนี้นะครับผมอันนี้ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันนะเพราะพี่ลองเล่นแล้วพี่ยังรู้สึก หาความ balance ของตัวที่ไม่เจอนะครับต่อมาครับนักบวชหญิงนะครับผมตัวนี้เป็นมาในชุดธีมมิโกะนะซึ่งส่วนตัวเนี่ยมองว่าน่ารักดีนะครับผมแล้วก็ skill เนี่ยออกจะว้าวนิดนึงเพราะว่าตัวนี้ออกแนวเป็นสายตีเนาะเห็นไหม skill หนึ่งนะครับผมนี่ก็จะโยนทำ damage ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาครับ skill 2ครับเป็นการ summon แล้วก็ให้ summon เนี่ยตีมอนไปพับปั๊บประมาณนี้ซึ่งส่วนตัวเนี่ยมันก็ดีนะ skill นี้แต่ damage ของตัวเนี้ยมันไม่ได้ แบบเวอร์วังอะเลยมันเลยเป็นอะไรที่แบบว่ามันกึ่มๆตรงกลางอะนะครับผมพี่ก็เลยลองเล่นแล้วลองไปตีบอสลองไปตีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว้าวสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้แต่ก็อย่างว่ามันคือ sup เนาะ skill 3นะครับก็กดมาปุ๊บแล้วก็ยังอยู่ในเขตของเขาเนี่ยก็ทำ damage แล้วก็จะมี heal ด้วยนะครับแล้ววิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เอาไว้ heal เพื่อนเนาะแล้ว skill ultimate ครับผมนี่จะกางเป็นแบบอย่างนี้นะครับอาณาเขตของ ต้นอะไรไม่รู้นะครับผมซึ่งมันจะคล้ายๆของเจ้า อาริสนะครับจาก Sword Art เนาะนี่ skill วงคล้ายๆกันนะครับแต่อันนี้มันเป็น heal เนาะ ประมาณนี้นะครับซึ่งส่วนตัวก็มองแล้วว่าเฮ้ยก็ ใช้งานได้นะครับในระดับหนึ่งแต่นะครับ skill assist ของเจ้าตัวนี้ครับเรียกลูกน้องมาปุ๊บ มันจะไม่ได้ใช้เป็น skill ultimate นะคนดูมันจะใช้เป็น skill 3ครับซึ่งอะไรวิ่งเร็วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฮิวเลือดใน รอบๆเรานะครับซึ่งเหมือนเอามาช่วย sup เรา ซะมากกว่าช่วย sup เพื่อนนะสำหรับ skill นี้นะครับหรือ assist เนี่ย พี่มองแล้วมันไม่ค่อยได้ช่วยเหลือทีมเท่าไหร่แต่มันช่วยตัวเองอะเยอะนะครับผมก็อันนี้ลองเอามาใช้งานกันดูนะครับและตัวสุดท้ายเนาะก็จะเป็นริมูรุนะครับในเวอร์ชัน Awake นะครับเราขอแค่โชว์ skill 5 skill เดียวนะ เพราะมันไม่มีอะไรว้าวละอย่างแรกนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นวงๆที่พื้นอย่างนี้เนาะแล้วเรามาดู skill 5ครับซึ่งทำเอฟเฟกต์ออกมาสวยอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่อง slime ของเกมเนี้ยแน่นอนครับว่าทำออกมาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผม เราจะมี buff นะครับตรงปีกอย่างนี้เท่ๆสวยๆเลยนะครับผม ซึ่ง damage โดยรวมพี่ขออนุญาตแบบไม่ดูนะกันเพราะไม่มีใครเอามาใช้เป็น main หลักอยู่แล้วแต่ถ้าเอาไปเป็น assist ล่ะเราจะเห็น skill แบบนี้ไหมนะครับผมพี่ก็ยังไม่ทราบเพราะว่าพี่ก็ยังไม่ได้ใช้เนาะเดี๋ยวถ้า awake แล้วเดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันว่าตัวเราเนี่ยจะมีออร่าแบบนี้ไหมแต่พี่คิดว่าน่าจะมีออร่าที่พื้นมากกว่านะครับผมไม่ได้มีออร่าแบบเป็นปีกอย่างนี้หรอกนะครับมันมีเฉพาะทำให้ริมูรุอยู่แล้วนะครับ สำหรับปีกนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวของ อัปเดตใหม่นี้แบบไม่มีอะไรเลยจริงๆนะหมดแล้วหมดจริงๆซึ่งส่วนตัวมองแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบสั้นๆอ่ะแต่ก็ถือว่า อาจจะได้มีหยิบมาใช้ไหมก็พี่ก็ยังหาจุดที่ว่าตัวใหม่เนี่ยน่าเอามาเล่นมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเนาะลืมพูดนะครับ raid นะครับผมก็จะใช้ตัวที่เป็น boost damage นะครับก็จะมีทั้งหมด2ตัวนะครับก็จะมี Obito กับเจ้า นักบวชหญิงเนาะแน่นอนครับว่าการที่เราจะทำให้ damage เราถึง 150% มันบังคับเติม 799R เนาะ เพราะว่าเราต้องเอา นักบวชหญิงมาใช้นะครับถึงจะบวก damage นั่นเองนะถ้าเราไม่ได้มีเนี่ยหรือไม่ได้เติมเนี่ยยังไงก็ได้บวก damage แค่100แค่ Obito แค่นั้นเองนะครับผมสำหรับสายฟรีเนี่ยแน่นอนครับทำ damage รอบนี้ได้แค่ 100% นะแล้วต่อมานะครับมาพูดถึงชุด costume นะครับผมก่อนที่เราจะเอาเจ้า Obito ไปใช้งานจริงเนาะขออนุญาตแต่งให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับก็จะมี คาคาชิครับผมนี่ แบบนี้นะซึ่งส่วนตัวมองแล้วก็ดูดีนะแล้วก็ใส่ชุดเป็นแนวศาลเจ้านะครับผม ต่อมาครับ เชนซอแมนนะครับมากิมะนั่นเองนะครับผม ซึ่งส่วนตัวตอนนี้ชอบนะมากิมะทำหน้าตามาค่อนข้างดีเลยนะครับผม แล้วก็ชุดเนี่ย เหมาะกับ ธีมนี้มากๆนะครับผมก็คือหัวมันสีแดงใช่ไหมพอมาใส่ชุดอย่างเงี้ยมันก็สวยน่ารักดีนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นนามินะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ชุดซึ่งพี่คิดว่านามิเนี่ยแต่งตัวดูดีเลยนะครับเป็น มิโกะนะครับผมน่ารักเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นพี่จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะแต่ตัวนี้ก็คือเหมือนแค่เปลี่ยนชุดกับเปลี่ยนหัวแค่นั้นเองก็ชุดนี้ก็คือแบบชุดนามิเลยส่วนหัวเนี่ยก็แค่โบนะครับมาเพิ่มเมื่อเทียบกับตัวเก่าเห็นไหม แค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็2ตัวที่เหลือก็จะเป็นตัวของ Obito กับเจ้า นักบวชหญิงนะ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับก็เป็นซองจิงวูนะ ก็แค่ เปลี่ยนหัวจากคาคาชิ เป็นเจ้าซองจิงวูแค่นั้นแหละนะครับจบแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว คลิปนี้นะครับมันไม่ได้มีอะไรแหละนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงก็คือจะเอามาพากนะครับว่าพี่ลองเล่น test Obito แล้วรู้สึกยังไงนะครับแล้วก็เล่านะครับในการใช้เนาะ ซึ่งประดับเนี่ยถ้าเราใส่เนี่ยจะมีออร่าอย่างนี้ด้วยนะซึ่งคลิปนี้ก็ถือว่า ประดับรอบนี้ก็ถือว่าแตกต่างดีนะครับสวยงามใช้ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้ใครเขามาวิ่งตามพี่วะเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าเป็น FC ก็ถ้าไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะตัดไปช่วงที่พี่เล่น Obito แล้วเดี๋ยวพากให้ฟังนะว่าต้องเล่นไปในแนวทางไหนนั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้า Obito ในเวอร์ชั่นใช้งานจริงเล่นแบบ story กับบอสรัดกัน ว่าเจอปัญหาตรงไหนบ้างนะครับผมซึ่งนี้มาอธิบายให้ฟังก่อน เรื่องแรกนะครับ เจ้า Obito ไม่มี skill boost อะไรเลยนะครับ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยวิ่งไวนะครับผมหรือวิ่งเร็วหรือมี dash ให้ไกลขึ้นไม่มีเลย แน่นอนครับว่าตัวละครในปัจจุบันถ้าไม่มีสิ่งนี้การเล่น story เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ช้ามาก มันแทบจะ เป็นตัวละครเก่าแล้วอะ ไอเรื่องเนี้ยนะครับแม่งทุกตัวแม่งมีหมดครับ วิ่งไว dash ไกลอะไรเงี้ยแม่งมีทุกตัวไอห่าตัวนี้แม่งมาแม่งไม่มีไปพี่ก็แบบงงเลยเอ้างี้เล่น story ก็ตายห่าดิแต่เขาก็ทดแทนครับด้วย skill ที่แบบมี skill 2ที่ไกลขึ้น แล้วเราสามารถเนี่ยแบบหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะแต่ก็ยังมองคิดว่าเอ้ยมันก็ช้าอยู่ดีป่ะ อย่าลืมนะว่าด่านในปัจจุบันเนี่ยแม่งไกลถ้าเป็นด่านเมื่อก่อนอ่ะอาจจะโอเคครับ Obito วิ่งแป๊บๆก็จบแล้วนะแล้วก็มี skill ที่ไกลแล้วก็เคลียร์มอนได้ค่อนข้างดี ซึ่งตัวเนี้ยพี่คิดว่า ถ้าเอามาเล่น story เนี่ยไม่ค่อยดีละนะครับผมเรื่องนี้เนาะส่วน skill นะครับจะเห็นเนาะว่า skill หลักๆ ที่จะได้ใช้เนี่ยจริงๆเนี่ยก็จะมีอยู่ skill 2 skill 3นะครับซึ่ง skill 1เนี่ยจริงๆเนี่ยเราต้องไล่แล้วกดใช้ตลอดแต่พี่เล่นเนี่ยเวลาพี่เล่นเนี่ยพี่หงุดหงิดใจอย่างหนึ่งคือมันกดแล้วมันไม่ตายเว้ย skill 1มันเบามากนะครับผมคือมันไม่แบบกดปุ้งแล้วตายเลยอ่ะมันไม่เหมือนตัวอื่นที่เวลาเล่นกด skill ที่มันแบบ cooldown เร็วๆอ่ะมันอาจจะแบบหลายๆรอบหน่อยแล้วแรงแรงหน่อย แต่นี้มันมีแบบผัดไปผัดมามันทำให้มอนเนี่ยแบบเดินเดิน เดินไม่แบบไม่เกาะกลุ่มมากนักนะครับผมบางครั้งนะแต่บางครั้งเนี่ยมันก็เกาะกลุ่มกันพี่ก็งงเหมือนกันกับ skill หนึ่งที่มันกระชากไปกระชากมา อันนี้ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจกับสำหรับ skill หนึ่งมันนะอันนี้ก็ต้องบริหารให้ดี แล้วก็จะเห็นเนาะว่าเวลาเล่นเนี่ยจะมีตัวละครรอดอยู่ตัวหนึ่งประจำนะครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่ออะไรนะสำหรับตัวละครเนี่ยวงมันแบบเหมือนยังไม่ match กับสำหรับด่านริมูรุอ่ะประมาณเนี้ยนะครับหรือว่าอันนี้พี่เล็ง skill ไม่ดีเองนะครับผมอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ถ้าใครเจอปัญหานี้ก็ลองเม้นบอกพี่ได้นะแต่พี่เจอเนี่ยผมเวลาเล่นเนี่ยพี่แบบ หงุดหงิดมากคือแบบจะเหลือไว้ทำไมว่าตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ แล้ว skill 3เนี่ยที่มันเป็นเหมือนรูปตัว X อ่ะการใช้เนี่ย คือถ้าเล็งไม่ดีเนี่ยไม่โดนนะครับผมและแม่ง fail บ่อยมากนะครับพี่ก็เลยจะใช้ในคลิปน่าจะเห็นเนาะว่าพี่จะใช้ skill 2เนี่ยเพื่อลากรวมนะครับแล้วค่อยกด skill 3อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะ skill 3อารมณ์เหมือน skill damage หลัก ประมาณนั้นนะครับส่วนตัวนะที่มองแล้วก็ ultimate ครับพี่ยัง คิดว่ามันใช้กับ unit ไม่ค่อย work พี่ก็เลยจะใช้แต่กับบอสอย่างเดียวนะครับผมคือง่ายๆยืนไล่ก็นานแล้วถ้าแบบมอนมันตายแล้วแล้วเรายังยืนค้างอยู่ตรงนี้นะครับมันเสียเวลามากๆเนาะก็อันนี้แนะนำว่าให้ตีกับบอสอย่างเดียวนะครับผมโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Obito ที่เป็นใน story นะครับไม่แนะนำให้เล่นเลยตัวนี้พี่เล่นแล้วพี่รู้สึกหงุดหงิดมากๆนะถ้าเอาตัวอื่นมาเล่นเนี่ยดูดีกว่าเยอะแบบขนาดเอสเปอร์ยังดูดีกว่าประมาณนี้แบบในการเดินอะไรเงี้ยดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงของบอสลัดสำหรับเจ้า Obito เนี่ยว้าวเลยนะครับสำหรับในการตีบอสนะมาในนาที่นี้คือแม่งแทบจะไม่ต้องเดินครับยืนอยู่กับที่แล้วก็ยืนไล่ skill เนี่ยตีแล้วก็มีเดี๋ยวมีจังหวะที่ได้ตีเพราะว่าดาบเราใหญ่ใช่ไหมดาบเรายาวใช่ไหม มันก็จะตีไกลๆได้ครับ Obito เลยจะเป็นตัวหนึ่งที่ยืนแล้วก็ยืน เงี้ยไม่ต้องขยับไม่ต้องเดินแล้วก็ไล่ skill ตีอย่างเงี้ยอยู่กับที่ตลอดนะครับสบายนะครับแต่มันอาจจะเจอปัญหาตรงที่แบบ เจอบอสที่มันแดนไปแดนมาแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Obito สักเท่าไหร่นะเพราะว่า skill 2เนี่ยมันสามารถหมุนได้ไง แต่ ulti เนี่ยเราก็ต้องเล็งดีๆนะครับผมสำหรับตัวนี้พี่แนะนำว่าถ้าจะใช้ ulti เนี่ยให้ยืนติดกำแพงแล้วหันหน้าออกไปนะครับแล้วก็ไล่เอาง่ายกว่านะครับ ให้บอสมันมาสนใจเรามันจะได้ skill ไม่ว่าวเนาะแต่ในคลิปนี้มันไม่ได้ว่าวเนาะเพราะว่าพี่เล่นหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองเล่นแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าการตีบอสอะมันตีชิวๆอะแบบไม่ได้รีบแต่ถามว่า damage รุนแรงมากไหมก็ไม่ได้รุนแรงเพราะมันไม่มีอะไรที่ boost damage หรือ boost skill ให้มันเร็วขึ้นอะไรขึ้นมากมายนัก โดยรวมตัวนี้อยู่ในระดับตัวละครที่อยู่แบบกลางๆแล้วกันนะครับเป็นตัวทางเลือกอ่ะ ซึ่งส่วนตัวก็ยังคิดว่า จะให้เติมซื้อไหมก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะส่วนตัวนะครับผมอ่ะก็จะจบไปที่1นาที12วินาทีถือว่าเร็วนะสำหรับตัวละครที่เป็นตัวละครตีแบบแนวเนี้ยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการใช้จริงเจ้า Obito นะครับผม